และเขาก็ทิ้งให้เราเจ็บใจ ทุกครั้ง ไม่ระวัง ว่าเขาจะทำกับเรายังไง ด้วยเรา ที่ซื่อตรงเขาคงไม่ทิ้งเขาไป แต่สุดท้ายรักเมื่อไรเจ็บทุกที ไม่รู้ไม่เห็นเขาเป็นอย่างไร ไม่สน ไม่ทันคน หลงทุกทีเมื่อเจอกับใคร มองเรา ในแง่ดีสมควรแล้วที่ช้ำใจ ไม่โทษใคร มันคงผิดที่ฉันเอง ทำไมมันซื่ออย่างนี้ อกหักไม่รู้ อะไร ไม่จำสักที ไปติดกับคำว่ารัก ไปนึกเอาเองว่าเขาคงดี แต่สุดท้ายก็มีแต่ความเสียใจ ต้องเจ็บอีกกี่ครั้ง ขอบคุณมาก เมื่อไรจะเข้าใจ ต้องเจ็บอีกกี่ครั้ง เมื่อไร จะเข้า ใจ ขอบคุณมากครับเพลงซื่อฮะ ถ้าแชทไลน์ไปหาเขาแล้วเขาอ่านไม่ตอบแสดงว่าเขาไม่มีใจให้เราเลยนะฮะเพราะฉะนั้น อย่าเป็นคนซื่อต่อไปเลยนะฮะ เจ็บตัวเปล่าๆเราควรยิ้มกับมันแล้วบอกตัวเองว่าวันนี้กูโสดแล้วนะเว้ย แล้วบอกตัวเองว่าบอกตัวเองว่าบอกใจตัวเองว่าถ้ามีแฟนห่วยๆกูจะอยู่เป็นโสดแบบนี้แหละดีแล้ว